สวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft เหมือนเดิมนะ วันนี้ก็มีเพื่อนมาเล่นด้วยนะครับ เขามีชื่อว่าอะไรไม่รู้ แต่ที่รู้ตอนนี้ คลิปนี้ครับ ก็จะสร้างบ้านอย่างเดียวนะ ไม่มีอะไรมาก สร้างบ้านอยู่ แล้วก็ลงถ้ำ คลิปนี้ส่วนใหญ่จะสร้างบ้านนะ ตอนนี้เรากำลังจะตัดไม้ครับ ตัดไป ตัดไป ตัดไปสร้างบ้านนะ ผมก็ได้ตัดไม้ไป เสียงเกมไม่ได้ยินนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะ ผมก็ได้ทิ้งของให้เพื่อนเป็นจำนวนหนึ่ง เพราะว่าเพื่อนมันไม่มีของนะ ทิ้งไว้ให้มันก่อนสองสามอย่าง ผมก็ได้วิ่งไปตัดไม้ครับ ตัด ตัดไป ตัดไปชิวๆ ผมก็ได้คราฟไม้นะ คราฟไป คราฟไป แล้วเพื่อนผมก็ตัดไม้ต่อไป แล้วผมก็กินเบอร์รี่ แอปเปิลก็ดรอปอีกแล้วนะ ตอนนี้ผมกำลังวิ่งไปนะ วิ่งไปหาหมู เพื่อจะหาเอาเนื้อมากิน จังหวะนี้นะ ผมก็เลยรีบวิ่งไปหาถิ่นฐานอยู่นะครับ ตัดไปหาถิ่นฐานอยู่กันเลย ก็ตัดมาแล้วนะครับ ก็ตัดมาถิ่นฐานชั่วคราวนะ ผมกำลังจะสร้างนะ ผมก็ได้สร้างไปชั่วคราวนะ พออยู่ได้กับเพื่อน เพื่อนผมก็สร้างเหมือนกันนะ ผมก็เผาแร่ไป เอ้ย เผาเนื้อนะ วางโต๊ะคราฟ ตอนนี้ตัดไปตอนที่เช้ากันเลยนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้เช้าแล้วนะ สเกลตันนะครับ ผมก็เลยช่วยหมาผมนะครับ แต่ช่วยไม่ทันนะ หมาตายก่อน ไอ้สเกลตัน ฉันจะไม่ยอมแก ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะ ตอนนี้ก็เช้าแล้ว ผมก็ได้ย้ายถิ่นฐานไป เพื่อจะไปอยู่ตรงที่มีท็อตปักอยู่ เพราะว่าเพื่อนผมมันไปแล้ว แล้วผมก็ขุดที่นอนไปนะ แล้วผมก็เดินไปชิวๆ ตัดไม้เพื่อจะไปสร้างบ้าน ตัดไปเยอะๆนะ ถึงจะดี ตอนนี้นะผมก็เห็นซอมบี้อยู่ ผมไม่สนใจมันนะ อยู่ๆ creeper ก็ระเบิดนะ creeper อยู่หลัง แล้วผมก็ถูกรุมสกรัม แต่ก็ไม่ตาย เพราะว่าแข็งแกร่งเกินไป แล้วผมก็ได้ป้องกันกระสุน ผมก็ได้เอาขนแกะมาบังไว้ แล้วหลังจากนั้น skeleton ก็ได้ตายลง ตายแล้ว ผมก็ได้เก็บเวลนะ แล้วผมก็ไปตรงที่เพื่อนผมอยู่นะ ไปสร้างบ้านตรงนั้น แล้วผมก็เห็นซอมบี้ แล้วผมก็จะฆ่ามันให้หมดสิ้น แล้วผมก็ฆ่ามันตาย แล้วผมก็ drop เหล็ก นี่คือโอกาสน้อยนะ ที่จะ drop เนี่ย เดานะ ผมก็ได้กินอาหารไปชิวๆ หลังจากนั้นผมก็ไปสร้างบ้านตรงนั้น ผมไม่สนใจซอมบี้นะครับ ช่างมันนะ เพื่อนผมก็เคลียร์ ผมก็เห็นหมานะครับ ผมก็เอากระดูกให้มันนะ แต่มันก็ไม่เชื่องนะครับ ผมก็เลยปล่อยมันไปก่อน และซอมบี้ตรงนี้นะ มันกวน ผมก็เลยจะไปฆ่ามันสองตัว สองตัว 100 และสองตัวนี้ก็ตายอย่างน่าอนาถ ตายอย่างน่าอนาถมาก และผมก็จะเอาไม้ ผมก็จะฆ่าซอมบี้ก่อน แล้วผมก็สร้างบ้าน แกตายซะไอ้ซอมบี้โง่ ตายซะ ผมก็ได้กิน มันชื่อว่าอะไร potato ผมก็ได้กิน potato ไป และผมก็ได้เอาบล็อกมา craft เพื่อจะสร้างบ้านต่อ ผมก็เลย craft ผมก็เลยเอามาสร้าง บล็อกมีไม่เยอะ สร้างไปชิวๆ สร้างไปพอให้อยู่ได้สองคน สร้างแบบเรียบๆง่าย ไม่มีอะไรมากมาก บ้านสไตล์ปกติ ไม่มีอะไรมากเท่าไหร่ แล้วผมก็ได้สร้างต่อไป สร้างเป็นโครงก่อนนิดหน่อย ได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะบ้าน แล้วผมก็ไปตัดไม้นะ ตัดไปตอนที่ตัดเสร็จแล้วนะครับ ปุ๊บ ตอนนี้ก็ตัดเสร็จแล้วนะ ได้ไม้มาเกือบชุด ผมก็เอาไม้มา craft นะ craft ไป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 ชิวๆ ผมก็ได้สองชุดครึ่งนะ ได้2 ชุดครึ่งเลย เยอะพอตัวเลยล่ะ ใช่แล้ว ผมก็เตรียมไม้มาสร้างบ้าน ตอนนี้ล่ะ เวลาสร้างบ้านมาแล้ว ผมก็เลยทุบออกเพราะว่าพื้นที่ใหญ่ขึ้นแล้ว เพื่อนมันขยายให้ ผมก็เลยรีบสร้าง สร้าง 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 สร้างไปเรื่อย และผมก็ตัดส่วนเกินที่มันออกมา ตัด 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 แล้วก็ตัด ตอนนี้บ้านได้ประมาณ 10% แล้ว ตอนนี้ผมก็ทำโครงแล้วก็ตัดส่วนเกินออกเหมือนเดิม แล้วผมก็ตัดตรงนี้ออกมันเกะกะ ตัดออกนิดหน่อย แล้วก็ติด แล้วผมก็ตัดออกนิดหน่อย แล้วผมก็สร้างไปเรื่อยๆ ตอนนี้ได้บ้านได้ประมาณ 20% ประมาณ 20 นะ ตอนนี้ก็สร้างต่อไปนะ ไม่ได้ยินเสียงเกมก็ขออภัยด้วยนะครับ มันบั๊ก ที่อัดคลิปมันบั๊กนะ ก็เลยสร้างไปสร้างไปสร้างไปเรื่อยๆต่อไป ตอนนี้บ้านได้ 25% แล้ว ผมก็เลยสร้างที่กระจกไว้ เอาไว้กระจก สร้างไปเรื่อยๆ ผมจะบอกว่าผมลืมสร้างประตู ลืมได้ไงก็ไม่รู้ มันไม่เท่ากันนะ ก็ทำแบบเดิม ทุบส่วนเกินทิ้งที่วาง แล้วก็ทำแบบเดิม ไม่เท่ากันก็ไม่เป็นไร มันเป็นแค่บ้านแสนสุข เป็นบ้าน แล้วผมก็จะคราฟนั้นนะ พลั่ว เอาไปขุดทรายมาทำกระจกบ้านนะ แต่ผมก็เอาไปขุดอันนี้ก่อนนะครับ ทำพื้นบ้านก่อน ถึงจะเอาไปขุดทราย พื้นบ้านสำคัญกว่า ผมก็ได้ขุดขุดขุดไปความเร็ว ความเร็วเทพเจ้า ขุดขุดไปขุดไปขุดไป ผมก็ได้เอามาคราฟเหมือนเดิมนะไม้นะ เอาไม้มาต่อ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 ไปต่อไปเรื่อย แต่ไม้ไม่พอนะครับ ไม้มันไม่พอนะ เพื่อนผมก็มาแล้วนะครับ มาจากการลงถ้ำ ผมก็ได้ขุดต่อเหมือนเดิม และเพื่อนผมก็หลุดนะ ไม่รู้ว่าหลุดได้ไง ใครรู้บอกด้วยว่าหลุดได้ไง ผมก็ได้ขุดต่อไปรอเพื่อนเข้านะ แล้วผมก็ได้วางบล็อก บล็อกไม่พอแน่นอน 100% ตอนนี้ได้บ้านได้ประมาณ 50 แล้ว 50% เหลือแต่หลังคากับบ้าน ตอนนี้เพื่อนผมก็เข้ามาแล้ว ตอนนี้ผมก็ไปตัดไม้เพิ่มนะ ตัดไปชิวๆ แล้วผมก็เอาแอปเปิลมากินเก็บได้เมื่อกี้ จากต้นไม้กินหมดแล้ว แล้วผมก็มาคราฟเหมือนเดิม ผมว่าจะเอาไปปูพื้นแต่เพื่อนผมก็ปูให้แล้ว ดีมาก แล้วผมก็ทำหลังคาไว้ บล็อกก็ไม่พอเหมือนเดิม ต้องไปตัดไม้เพิ่ม แล้วผมก็จะคราฟประตู เอ้ย คราฟไฟ คราฟท็อต เพราะมันมืดแล้ว แล้วเพื่อนผมก็หลุดอีกแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ใครรู้ช่วยบอกทีนะ มันหลุดอีกแล้ว อันนี้เล่น อันนี้สมัครเลย สมัครเอสบ็อกเล่นด้วยกันนะ แล้วผมก็ไป ผมก็ไม่มีอะไรทำครับ ยืนเล่นนั่งเล่นนอนเล่น ผมก็ได้เอาของมา เพื่อนผมก็เข้าแล้ว เตียง กล่อง แล้วผมก็ได้นอน เพราะว่าเพื่อนผมยังไม่เข้า ผมก็ตื่นแล้วนะ หลังจากนี้ ผมก็กินเนื้อดิบ แล้วเอาโต๊ะคราฟมาวางไว้ด้วยกัน เพื่อทำให้มันดูดี แล้วผมก็เห็นเพื่อนผมก็มาแล้วนะครับ ผมก็เห็นแอปเปิลผมก็เก็บมานะ ผมก็ตัดไม้ต่อ ตัดไม้ต่อไปชิวๆ ตัดไปสร้างหลังคา แล้วผมก็มาเหมือนเดิม ตัดได้ 10 อันก็มา ผมก็คราฟแล้วก็วาง ไม่พออีกแล้วนะ ผมน่าจะไปตัดเยอะกว่านี้นะ แต่ขี้เกียจตัด และเพื่อนผมก็ออกไปหาของเหมือนเดิม และผมก็ไปตัดไม้เหมือนเดิมนะ เพราะมันไม่พอ ครั้งนี้ผมก็ได้ตัดมาหลายต้นอยู่ ตัดไปตัดไปตัดไปชิวๆ ผมก็เห็นสเกลตันครับ ผมก็รีบฆ่ามันนะ หลังจากที่มันตายผมก็ตัดต่อนะ ตัดไม้ต่อ แล้วผมก็ได้ตัดต่ออยู่ต้นหนึ่งนะครับทำให้มันพอนะ ตอนนี้ผมก็พอแล้วนะผมก็รีบไปนะ ผมก็กินแอปเปิ้ล และผมก็จะคราฟไม้เอามาทำหลังคาต่อไป คลิปนี้นะครับ นานมากครับการพากย์เนี่ย เป็นชั่วโมงนะครับ เพื่อนผมก็มานะครับการหาของ ผมก็เลยเอาขนแกะให้มันคราฟเตียงนะ ผมก็ได้ทำหลังคาต่อนะ ผมก็ได้ จะไปขุดทรายนะ ตอนนี้ครับตัดไปตอนที่ขุดทรายเสร็จแล้วนะ
ผมก็เซฟเตียงไว้นะ เพราะว่า
ตอนนี้
เพื่อนมันย้ายเตียงมาแล้วเพื่อความแน่ใจ
ทรายผมก็ขุดได้ประมาณหนึ่งแล้วนะ
ก็ต้องเซฟไว้อีกนะ แล้วผมก็เอาทรายมาเผานะ
ผมก็ได้เซฟเตียงไว้นะเพราะว่า
ที่ได้มาเมื่อกี้นี้ เอามาเผาไว้
เพื่อนมันเอาเตียงมาไว้นี่เนาะ
เพราะผมจะเอาไปทำกระจกบ้านนะ
ผมก็กดผิดนะ
โอ้ แล้วผมก็ทำประตูนะ
กด ครับ
พ่อผมลืมทำนะ
แล้วก็เผาต่อแล้วก็รอต่อไป
แล้วผมก็สร้างประตูไปแบบชิวๆ แล้วผมก็ทุบออกนะครับผมวางผิด
ผมก็ลืมทำประตูนะครับแล้วผมก็รู้แล้วว่าลืม
แล้วเพื่อนผมก็ตัดไม้เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนนะครับ
แล้วผมก็มาทำ
แล้วผมก็เอาประตูมาแล้วก็มาวางไว้
ก็เปลี่ยนเตียงออกปึ๊บ
ให้บ้าน
ผมก็ถามเพื่อนว่ามีประตูไหม
ใกล้เสร็จแล้วนะ บ้านผมก็ใกล้เสร็จแล้วนะ
เพื่อนบอกว่ากูให้อยู่แล้วอยู่ในตัว
ทรายตอนนี้ก็ได้เผาแล้ว แต่ยังไม่เสร็จนะ
แล้วผมก็วางประตูนี่ครับ
ผมก็เห็นซอมบี้อยู่แถวบ้านนะผมก็รีบฆ่านะ
บ้านจะสมบูรณ์เหลือแต่กระจก บ้านแสนสุขจะเสร็จแล้วนะ
เพื่อนผมก็มานะครับ มาคราฟของนะ
ผมก็เห็นซอมบี้ผมก็ฆ่านะครับโละบ้าน
แล้วผมก็หาของคราฟนะ
ฆ่าตายซะซอมบี้ตายแล้วนะ
กระจกมันใช้ 9อันมันใช้ 6 อันนะ
เพื่อนผมก็คราฟของเหมือนเดิม
ตอนนี้ผมก็ได้ครบแล้วนะ
ผมก็คราฟอะไรไม่รู้
แล้วผมก็เอามาคราฟกระจก
ผมก็จะหากระจกกระจกไม่พอนะ
แล้วผมก็วางไป
แล้วผมก็คราฟกระจกได้นะ แล้วผมก็เอากระจกไปวาง แต่กระจกไม่พออีกแล้ว เพราะว่ามันน่าจะใช้เกือบชุดหนึ่งถึงจะพอ ผมก็วางกระจกผิดนะครับเสียหนึ่ง แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ผมก็เก็บมาแล้วก็คราฟอีก แล้วก็วางต่อ ปึ๊บปึ๊บวางวางวางไปแต่ก็ไม่พออีกแล้วนะ มันใช้เยอะมาก ใช้เยอะมากมาก ใช้โคตรเยอะเลย เยอะจริงๆเพื่อนผมมันก็ทำอ่านหน้าบ้านเสร็จแล้วนะครับ ผมก็เห็นแกะน้อยครับผมว่าจะฆ่ามันนะแต่ฆ่าแล้วไม่ได้อะไรก็ไม่ฆ่า และเพื่อนผมก็ทำหน้าบ้านเสร็จแล้วนะ นี่ แล้วผมก็ไปเอากระจกที่เผามา แล้วผมก็เซฟเตียงอีกครั้งหนึ่ง เพื่อความแน่ใจ แล้วผมก็เอากระจกมาคาบเหมือนเดิม แล้วก็วางใส่เหมือนเดิมไม่มีอะไรมากมาย วางเสร็จแล้วก็ไม่พอเหมือนเดิมนะเหลืออีกนิดเดียวเหลืออีก3อันก็ไม่ได้เนาะ
ผมก็ได้ขุดทรายเพิ่มนะครับ เพราะว่ากระจกไม่พอนะ
เหลืออีก 3อันก็ไม่ได้
ตอนนี้ผมกำลังจะเข้าบ้านนะ
กระจกไม่พอนะผมก็เลยไปขุดเพิ่มนะ
เอาไปเผาเหมือนเดิมนะ ผมจะเอา
ผมก็ไปขุดเพิ่มแถวหน้าบ้านนี่แหละ
กระจกไม่พอได้ไงผมก็ได้เอาของเก็บไป
แต่ผมก็แย่งกันเข้าบ้าน
เอาของที่ไม่จำเป็นเก็บไป
กับเพื่อน แล้วก็เอาทรายมาเผาไม่ใช่
ผมก็ได้เก็บไปเก็บไปเก็บไป
เอาทรายมาเผา แล้วก็เก็บของไว้ที่ไม่จำเป็น
แล้วผมก็รอต่อไป เปิดประตูปิดเปิดประตูเล่นนะ
เก็บไว้ในกล่อง
ไม่มีอะไรทำ
แล้วผมก็เก็บดินเก็บของเก็บ
กระจกก็ได้ครบแล้วผมก็ได้เอามา
ลูกธนู แล้วผมก็
คราฟไว้
ได้
บ้านผมก็เสร็จแล้วนะ
ไม่มีอะไรทำ
บ้านแสนสุขนะ
ก็เปิดประตูเล่น
เป็นบ้านที่ปลอดภัยมาก
ทีนี้ผมก็ได้กระจก
ปลอดภัยจริงๆ
แล้วผมก็วาง
ปลอดภัยจริงๆนะไม่ได้โกหกนะครับ
และ ตอนนี้บ้านแสนสุขก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ปลอดภัยจริงๆ หลังจากนี้เพื่อนผมก็เข้ามาแล้วนะ
ตอนนี้ผมก็เอาเนื้อมา แล้วก็เอาเนื้อมาเผาเพื่อนผมก็หลุดอีกแล้วนะฮะ
หลังจากนี้เพื่อนผมก็เข้ามาแล้ว
ไม่รู้ว่าเป็นอะไร หลุดเยอะมาก
คลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้นะครับ
คลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้นะครับ ลาแล้ว